สะโพกให้วัดที่ความยาว ยี่สิบเก้าจุดสองห้า เซนติเมตรนะคะ หรือ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร บวกกับอีก สอง มิลครึ่งค่ะ ที่เห็นอยู่ว่ากำลังทำนี้คือแม่นุชอะเผลอไปดูสัดส่วนด้านหลังนะคะ ก็เลยเอามาใส่ไว้ในชิ้นหน้า ดังนั้นแม่นุชก็เลยขออธิบายใหม่นะคะ ว่าตามสัดส่วนที่แม่นุชบอกตรงนี้แล้วก็ตัวเลขที่เห็นปรากฏนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นในไม้บรรทัดตรงเนี้ยที่กำลังทำเนี้ยคือแม่นุชดันไปดูผิดนะ ดังนั้นตรงเนี้ยขออภัยด้วยนะคะ ส่วนที่อกนะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามา ยี่สิบแปด เซนค่ะ ติ๊กไว้แล้วก็ขีดเชื่อมกับจุดที่สะโพกล่างตรงนี้นะคะเส้นเอวนะคะ วัดเข้ามาจากเส้นข้าง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ เป็นตัวปล่อยเราจะวัดเข้าแค่หนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ขีดเชื่อมไปหาจุดอกแล้วก็ที่จุดสะโพกค่ะต่อไปที่เส้นอกนะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามา สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปตรงจุดที่ติ๊กไว้ตรงนี้ มันจะขีดลงด้านล่าง สี่ มิล ด้านบนอีก สี่ มิลนะคะ
นี้จุดด้านบนนะคะจะขีดมาที่
แล้วขีดจุดที่อยู่ด้านบนไปหาจุดคอค่ะ
คอนะคะ ตรงนี้เป็นเส้น
ตรงนี้จะเป็นเส้นคอสูงนะคะ อกสูงนะคะ ไม่ใช่คอสูง อกสูง
อกสูงนะคะมาดูที่เส้นเอว เส้นเอวเนี่ยวัดจากริมกระดาษเข้ามานะคะ ด้วยระยะเท่ากันกับจุดที่เราวัดบนอกนี้เลยนะคะ ก็คือ สิบเซนติเมตร
ที่จุดเอวก็ระยะเท่ากันนะคะใช้สิบเซนติเมตร
ตรงเส้นสะโพกบนก็เช่นกันวัดเข้ามาด้วยระยะเท่ากันเลย
ที่เส้นสะโพกบนก็วัดจากริมกระดาษเข้ามา สิบ เซนติเมตร เช่นกันค่ะ
มาดูที่จุดนะคะ ที่เส้นสะโพกบนนะคะ ตรงนี้เราจะวัดลงมาสามเซนติเมตรนะคะ ช่วงนี้สามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลากเส้นมาบรรจบกับจุดตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ ส่วนที่เส้นเอวนะคะ ตรงจุดนี้ก็วัดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำช่วงข้างบนนี้นะ คอวัดเข้ามานะคะ หกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ และ วัดขึ้นนะคะ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ อันนี้แม่นุชขอ ตรวจสอบนะคะ ด้วยระยะ หกจุดห้า เท่ากับช่วงนี้นะคะ เพราะว่า เคยตีแล้วมันจะไม่ได้ตรงตั้งฉากจริงๆ มันจะเอียงๆอะค่ะ แม่นุชก็เลยต้องคอยเช็คนะคะ เส้นตรงตรงนี้ก็คือขึ้นไป เจ็ดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ วัดจากเส้นคอขึ้นไป สามเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นให้ขนาน กับเส้นคอ ความยาวของมันแม่นุชจะตีให้กว้างกว่าจุดอกตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เส้นไหล่กว้างนะคะ ของไซส์ สี่สิบสี่ ไหล่กว้าง ยี่สิบจุดห้า นะคะ ก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาค่ะ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ลากจุดนี้นะคะ มาเชื่อมกับจุดคอสูงข้างบนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้ แบ่งครึ่งนะคะ ของไซส์ สี่สิบสี่ อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ค่ะ แล้วก็ วัดจากจุดนี้นะคะ ลงมากว้าง สาม เซนติเมตรค่ะ อันนี้ได้จุดเกล็ดช่วงไหล่แล้วนะคะ ลากสองจุดนี้มาหา จุดยอดอกตรงนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้างบนนี้ต่อก่อนอีกนิดนึง ตรงนี้เราให้มันเป็นเกล็ด ดังนั้นเราต้องต่อตรงนี้ลงไปอีกสามเซนติเมตรนะคะ สามเซนติเมตรเรียบร้อยแล้ว ต่อไป มาดูช่วงบ่า ช่วงบ่าของไซส์ สี่สิบสี่ อยู่ที่ บ่า บ่าหน้านะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัดเข้ามาค่ะ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ เดี๋ยวนะ ขอตรวจสอบนิดนึงนะคะ ดูเหมือนว่าจะวัดผิดนะเนี่ย อือหือ อ่ะ เช็คละ ไปใช้ สัดส่วนของชิ้นหลังเฉยเลยตรงรอบอกนี้ อ่ะ เอาใหม่นะ แก้ไขนะคะ แต่ว่าลำดับการวาดอะวาดเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า สัดส่วนอะขอเปลี่ยนนะคะ ชิ้นหน้าต้องอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ว่าแปลกๆ เพราะว่าตรงเนี้ย มันไม่ค่อยเว้า พอสมควร ดูสวยงามมันแบบตื้นมากเลย ดูสิ อ่ะ มันตื้นมากเลยอย่างเงี้ย มันก็ดูแปลกไปนะ อ่ะ พอเช็คดูแล้วกลายเป็นว่า อันเนี้ยใช้สัดส่วนผิดนะคะ มา เอาสัดส่วนที่ถูกต้องก็คือ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเขียนกำกับไว้ให้นะคะ ยี่สิบแปด ส่วนด้านล่างคือ ส่วนด้านล่าง ที่เส้นสะโพกคือ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า อ่ะ ลองมาเช็คกันก่อน อ่า ข้างล่างก็ไปเผลอใช้สัดส่วนของชิ้นหลังเฉยเลย อ่า เอาใหม่นะ แต่ว่าลำดับการวาดก็ เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าต้องเปลี่ยนสัดส่วนที่เนี่ย จุดสะโพกแล้วก็จุดอก เมื่อกี้ไปดูหน้าที่เป็นชิ้นหลังนะ ก็เลย สัดส่วนก็เลยไม่โอเคเนาะ สองข้างเนี้ย อกกับสะโพก อ่ะ อันนี้สะโพกชิ้นหน้าต้อง ยี่สิบเก้าจุดสองห้า อ่ะ ใหม่นะ เปลี่ยนจุดใหม่นะคะ เส้นเดิมเนี้ยไม่เอานะ อ่ะ ขีดกากบาทนะ แต่ว่าการวัดออกมา จากเส้นข้างเนี้ยเข้ามาข้างในก็คือหนึ่งเซนเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ อ่ะ โอเค บ่าหน้า ยี่สิบสองจุดห้า อ่า ถูกแล้วนะคะ อ่า อันนี้ เดี๋ยวแม่จะเขียนกำกับให้ต่างหากนะคะ แต่ว่าลำดับการเขียนก็คืออย่างนี้เลยในตัว ที่เราจะเอาไปทำเป็นแพทเทิร์นทำเสื้อผ้าใส่เองนะคะ ขออภัยด้วยนะคะสำหรับ จุดรอบอกแล้วก็รอบสะโพกค่ะ ได้แล้วนะคะ นะ เวลาวางนะ อ่ะ เวลาวางก็หาองศาให้มันพอดีกัน แล้วก็วาดนะคะ มาที่คอ สองจุดนี้ก็คือจะใช้เป็นเส้นร่วมนะ สังเกตการวางให้ดีนะคะ ก็เป็นอัน